แม้กระทั่งมือที่ข่อยเอามาคุยกันสามคน ข่อยก็ เว้าสุภาพทุกอย่างพูดสุภาพทุกอย่าง พูดสุภาพทุกอย่าง ด้วยความประนีประนอมว่า เออพวกเจ้าจังนันซีเดอร์ข่อยกะสิ คือบอกสุภาพนะขณะที่เขาทำ บอกสิเขาเขาเหยียบหัวเขานี่บอกกูซ่าเหยียบหัวกันนี่ข่อยยังบอก เธอเจ้าจังสันเจ้าจังสีเดอร์ข่อยบ่ได้ขึ้นเขาบ่ได้ขึ้นกูขึ้นมึงอย่างข่อยบ่ได้ขึ้นกูขึ้นมึงเดียว ถึงวันที่เราขนาดถึงวันที่เราบอกสื่อกับมือจับได้ละไป มือจับได้ไรท่าน จับได้ไรท่านแล้วนี่มือจับได้ไรท่านแล้วนี่ ข่อยก็ยังเว้า ม่วนคือเก่า ข่อยก็ยังรู้ว่าข่อยบ่รู้ว่าข่อยใจข่อยเข้าใจข่อยเป็นยังไงข่อยเว้าม่วนเว้าปกติคือจังเขาบ่ได้เฮ็ดหยังใส่ของเลย เว้าแบบปกติแบบว่า เออพวกเจ้าก็จังซั่นสิจังซั่นสิเด้ออันนั้นนี่เด้อ ปกติแหม บ่ได้ไปด่าเลยไม่ได้ด่าเลยเพราะว่าวันนั้นน่ะบอกว่ามันมันมันกระจอบมาโดนแล้วล่ะ มันจอบมันจอบมาโดนแล้วมันก็เลยกลายเป็นบทสูตรเพราะว่าเหมือนมันรู้อยู่แล้วนะ เหมือนมันรู้อยู่แล้ว มันเหมือนเหมือนข่อยหูอยู่แล้วว่า มันข่อยเบิ่งอยู่ข่อยจอบอยู่นี่มันมันแม่นบ่นี่มันแม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่ จนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เออข่อยก็จังคิดว่าอืม แม่นแล้วล่ะ ทำใจแล้วทำใจไปแล้ว จนว่า จับได้ไรท่าน เบ้าอยู่นี่เป็นว่าเบ้าลอยๆลมๆดิบ่ได้เอาลมมาเบ้าแน่นี่ เอาตอนมาเบ้าเอาตอนเอาเนี่ยมาเบ้าเอาซีนมาเบ้า ใครสิโอ้ ก็พ่อเป็นบ้าใช่เนี่ยประสาทใครจะขึ้น ประสาทที่ขึ้นเป็นบ้าจะเป็นบ้าปวดหัว ปวดหัวหรือว่า ปวดหัว กินยาแก้ปวดชูมือเราสื่อสาร มันแบก แบกรับทุกอย่างจนเกินไปแล้วก็เหมือนมันเจอเรื่องอยู่ทุกซีซั่นทุกซีซั่นต้องมีอะไรอย่างนี้ตลอดซีซั่นเลยก็ไม่เข้าใจว่าต้องมาเจออะไรเรื่องฉันมาเจออะไรแบบนี้ เรื่องหึงหวงหยุดไปเลยนะจ๊ะ เรื่องหึงหวงหยุดไปเลยเพราะว่า เบาอยู่นี่คือ มีตอนมีเนื้อมีน้ำบ่มีบ่ได้เอาลมมาเว้า จำไว้ว่ามีตอนมีเนื้อมีน้ำบ่ได้เอาลมมาเว้า ข่อยเสือลมมาเว้าเฮ็ดหยังเจ้าก็เป็นเว้าเจ้าก็สิเว้าคักหลาย เจ้าก็รอฟังเล่าว่าเราสิเว้าแบบใดออกมากะถ้าฟังเล่าเว้าโลดอืม ถ้าฟังเพิ่นเว้า แต่เพิ่นสิเว้าจังไดก็สร้าง กัดข่อยนี่บ่มีทางตัวกันแล้วกันถ้าข่อยตัวมื้อนี้นี่บ่ ให้ข่อยทำมาค้าขายบ่ขึ้นโลด